ครับสวัสดีครับ ตอนนี้มาถึงป่าแล้วครับ จะเอาอ้อยไปให้เชอรี่กัน โอ้โหมัดเก็บเลย อยู่ไกลหน่อยวันนี้อยู่ไกลถนนหน่อย ต้องแบกเข้าไป นะ เข้าไปลึกหน่อย โอ้โชคดีฝนหยุด วันนี้ฝนหยุดนิดนึง ช่วงเช้าตก เมื่อเช้าก็ ควานไปหาหมอตั้งแต่ หกโมงเช้ายันเที่ยงเลย เพิ่งมาหาน้อง เที่ยงแล้วเป็นไงบ้าง อ้าวนู่น อยู่นู่นเอง เป็นไงบ้างเชอรี่ เล่นโคลนสัก มันตกทั้งคืนเนาะ โอ้ ป่า ลอยเล่นโคลนเล่น ดิน ฮัลโหล เป็นไงบ้างฮัลโหล หิวหรือยัง เป็นไงบ้าง โอ้ หนักเหมือนกันอ้อยมัด แป๊บ ไงบ้าง ไปกินน้ำกัน อ่ะกินอ้อยก่อนของหวานอ่ะ จุดหนึ่ง อ่ะ ยังไงบ้างสถานที่ เล่น อือหือ โปะเข้าไว้ โปะดินโปะโคลนเข้าไว้ นะ ถูต้นไม้จน โอเคนะครับเดี๋ยวพาน้องไปอาบน้ำกินน้ำกัน ครับผม